ไม่รู้อ่ะรู้แต่ ว่ามันแรง คนเขาไม่กล้าเขากลัวกันชาวบ้าน
อ๋อไม่กล้า
ที่ตรงนั้นที่ตรงร้านค้าเนี่ยตายเยอะนะครับเนี่ยตรงเนี่ยแต่ก่อนน่ะ
ทำไมถึงตายเพราะอะไรคะ
เนาะ เกี่ยวก็ขุดเนี่ยนี่นี่นี่ก็ตายเพราะเกี่ยวก็ขุดสมบัตินี่แหละ
เกี่ยวกับอะไรนะคะ อุ
ค่ะน้องอมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดกุฎีดาว
ดีดาวนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ไปลงไปไหว้องค์ปู่โสมแล้วแล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่น่าจะเป็นพระอุโบสถเนาะเพราะว่าเราจะเห็นมีองค์พระ
ใช่ค่ะ ค่ะ
องค์พระที่ถูกทำลายเนี่ยตั้งอยู่ ค่ะแล้วเมื่อกี้น้องอุ้มน้องอุ้มได้ยินเสียงอะไรนะ น้องอุ้มบอกเพื่อนๆหน่อย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนสวดมนต์ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอืมอืมก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการ
อืม
รับชมนะคะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วก็ได้ยินจริงๆนะคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่อง อืม อืมเป็นของบุคคลเนาะแต่ละบุคคล
ตอนตอนเรากำลังเอ่อไหว้พระกันพอดีนะคะ
ค่ะ
ใช่
วันนั้นเรามากันไปรอบหนึ่งละแต่ว่า ด้วยความที่เรามาตอนเย็นเนาะ
ใช่
ก็คือเราก็เดินกันได้แป๊บเดียวยังไม่ยังไม่ทันขึ้นมาไหว้พระอะไรกันข้างบน ค่ะก็ พอดีสถานที่เขาต้องปิดค่ะวันนี้เราก็เลยมากันอีกรอบนึงเราก็ได้มีโอกาสมามาไหว้มาไหว้องค์พระกันข้างบน ค่ะ บรรยากาศเป็นไงคะ
บรรยากาศก็
เท่าที่เท่าที่รู้สึก
เท่าที่รู้สึก <laughs> โอเคแต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ก็คงจะมี
อืม อืม
พลัง ในในในสถานที่แห่งนี้เนาะเราก็ต้อง
อืม
อ่า เคารพแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คือคือไม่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 เสียงดังไม่ทำให้แบบ
อืม อืม
คือเคารพสถานที่อย่างที่พี่ฟูเคยบอกอะเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมความรู้สึกเรานะเนาะมันก็ยังเป็นคงซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของของสถานที่แห่งนี้อยู่แล้วก็
ให้ดูเสาเสาแปดต้น
ไม่มีคนเลย
คือหนูรู้สึกว่ามันมีมนต์ขลังมากพี่ฟูลองดูสิ
อืม
หนูมองเข้าไปแล้วแบบ ข้างบนเหมือนเป็นฐานบัว
อืม
รู้สึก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 กับเสาแปดต้นนี้ค่ะไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยเข้าไปใกล้ๆค่ะไป
อืม
อธิษฐานจิตว่า เราขอมาเยี่ยมชมสถานที่นะแล้วก็แบ่งบุญให้เมื่อกี้พวกเราไปทำบุญกันมาเนาะ
อือหือ
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกันดีกว่าเนาะ ว่า มันยังมีอีกหลายโซนเลยที่เรายังไม่ได้ไปอันเนี้ยจะเป็นทางส่วนของด้านหน้านะคะ
ใช่ค่ะที่น่าสนใจค่ะ ใช่ค่ะ ไปค่ะ
สำหรับวัดกุฎีดาว เป็นวัดที่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับประวัติการสร้าง มีเพียงแต่ข้อความที่บันทึกลงในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่า ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ โดยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศในขณะที่ดำรงพยศเป็นพระมหาอุปราช จากการศึกษาทางโบราณคดีบอกว่า วัดนี้น่าจะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และถูกทิ้งร้างไปเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ มีลักษณะรูปแบบศิลปะคล้ายวัดหลวงในสมัยอยุธยาตอนต้น ถึงอยุธยาตอนกลาง ปรากฏร่องรอยฝีมือการสร้างอย่างงดงามตามอย่างศิลปะสมัยอยุธยา เจดีย์ใหญ่กลางวัด เป็นเจดีย์ทรงกลม ฐานกว้าง สามสิบ เมตร บางส่วนขององค์ระฆังหักโค่นลงมาจมดิน โผล่ให้เห็นบางส่วนมีความใหญ่โตขององค์เจดีย์ ตำหนักกำมะเลียน อาคารสองชั้น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านทิศเหนือของวัดกุฎีดาว กว้าง สิบสี่จุดหก เมตร ยาว สามสิบ เมตร ผนังชั้นบน ชั้นล่าง เจาะเป็นซุ้มโค้งรูปกลีบบัว สันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับขณะทรงงานบูรณปฏิสังขรณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในขณะดำรงพยศเป็นพระมหาอุปราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ วิหารหลวงอยู่หน้าเจดีย์ใหญ่ หันหน้าทางทิศตะวันออก ภายในมีเสาสองข้าง สองแถวเป็นเสากลม หัวเสาเป็นบัวกลุ่มแบบอยุธยา หากสังเกตให้ดี จะเห็นว่ามีการเจาะหน้าต่างถี่ สะท้อนให้เห็นความสามารถในเชิงช่างที่มีการพัฒนามากขึ้น เรื่องราวของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปขุดนั้น เริ่มตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่มาจากการที่พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชได้รับสมุดข่อยโบราณจากพระสงฆ์รูปหนึ่ง มีลักษณะเป็นกระดาษข่อย เขียนอักษรไทยโบราณด้วยสี แต่ตัวอักษรได้ซีดจางเป็นสีขาวไปหมด อีกด้านหนึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้ มีอักขระไทยโบราณ เขียนด้วยหมึกสีดำ มีรอยวาดแสดงที่ตั้งโบสถ์เจดีย์ของวัดกุฎีดาว แสดงตำแหน่งที่ฝังขุมทรัพย์ถึง สิบหก แห่ง โดยก่อนที่จะทำการขุด พระองค์ได้ไปทำเรื่องขออนุญาต ต่อกรมศิลปากรเพื่อทำการขุดหาสมบัติโดยมีข้อตกลงว่าหากเจอสมบัติโบราณจริงพระองค์จะมอบให้แก่รัฐ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของพระองค์เมื่อกรมศิลปากรตกลงตามข้อเสนอพระองค์จึงทำการขุดหาทันที พระองค์เจ้าพีระจึงไปชวนพระสหายจากต่างประเทศให้มาร่วมทำการขุดในครั้งนี้โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องมืออุปกรณ์ที่สามารถตรวจวัดได้ว่าลึกลงไป ยี่สิบ เมตรมีแหล่งแร่อะไรบ้างเช่นเงินทองและวัตถุต่างๆได้อย่างแม่นยำเมื่อตรวจเจอก็ยังสามารถบอกได้อีกว่ามีปริมาณแร่มากน้อยแค่ไหนถ้ามีมากเครื่องก็จะส่งเสียงดังมากหลังจากเตรียมงานพร้อมแล้วพระองค์เจ้าพีระและคณะขุดหาสมบัติก็ออกเดินทางไปยังวัดกุฎีดาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเริ่มต้นขุดหาสมบัติซึ่งก่อนที่จะเริ่มต้นขุดค้นหาสมบัติใต้ดินมีผู้รู้แนะนำพระองค์ท่านให้ทรงทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ต่อภูตผีปีศาจหรือวิญญาณที่เฝ้าสมบัตินั้นเพื่อขอขมาที่มาล่วงเกินแต่พระองค์ท่านไม่เชื่อว่าภูตผีปีศาจหรือวิญญาณมีจริงจึงไม่ได้สนพระทัยและไม่ได้ทำอะไรเลยขณะขุดค้นหาสมบัติไปได้ตั้งแคมป์หรือที่พักอาศัยชั่วคราวอยู่ในวัดกุฎีดาวส่วนพระองค์เจ้าพีระเสด็จเช้าไปเย็นกลับโดยพาหนะรถยนต์ส่วนพระองค์ทุกวัน วันแรกที่ดำเนินการขุดค้นหาสมบัติใต้ดินได้ใช้เครื่องมือค้นหาตรวจหาไปรอบๆบริเวณโบสถ์ก็ปรากฏว่าที่หน้าโบสถ์มีทองคำถูกฝังอยู่เป็นจำนวนมากการขุดค้นจึงเริ่มต้นด้วยทันทีด้วยความคึกคักพอขุดลงไปได้ หกถึงเจ็ด ฟุตกลับพบกระเบื้องโบราณลวดลายสวยงามทับซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมากต้องโกยเอากระเบื้องไม่มีราคาเหล่านั้นขึ้นมาเสียเวลาเวลาล่วงเลยเข้าสู่ตอนเย็นจึงต้องหยุดพักเอาแรงคืนนั้นพระองค์เจ้าพีระเสด็จกลับกรุงเทพด้วยรถยนต์ส่วนพระองค์กลับมาถึงคืนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนปรากฏมีเสียงคล้ายคนขุดดินอยู่ที่ใต้พื้นดินจึงนึกว่าคงเป็นขโมยมาขโมยดินเพราะเพิ่งขุดสระน้ำเอาไว้ใหม่ๆจึงถือปืนเดินออกมาดูแต่ไม่เห็นมีอะไรจึงกลับเข้ามานอนใหม่แต่ก็ยังได้ยินเสียงคนขุดดินอีกพระองค์จึงถือปืนเดินออกไปใหม่เดินตามเสียงไปรอบๆแต่กลับว่ายิ่งเดินไปยิ่งหาไม่เจอ พอเดินไปตรงจุดที่ได้ยินเสียงกลับหายไปอยู่ตรงอื่น พระองค์เจ้าพีระจึงเสด็จกลับเข้ามาที่บรรทมต่อ และเสียงที่ขุดดินนั้นก็ตามมาดังที่นอกห้องบรรทม เหนือพระเศียรกระทั่งรุ่งเช้า ตอนเช้าได้ไปเดินดูตรงที่ได้ยินเสียง แต่กลับไม่มีร่องรอยผิดปกติอะไรเลย เมื่อกลับมาที่วัด พระองค์ก็ทรงเล่าให้พระสหายฟัง ตลอดจนชาวบ้าน ซึ่งทุกคนที่รับรู้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องเป็นผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่มาแสดงตัวตนให้เห็น และขอให้ยกเลิกการขุดหาสมบัติ แต่พระองค์เจ้าพีระและพระสหายไม่ยอมยกเลิกและตรัสให้ขุดต่อไป เรื่องราวแปลกประหลาดดำเนินขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเย็นวันนั้น พระองค์เจ้าพีระได้เห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากทางหลังโบสถ์ ชายคนนั้นรูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันผิดมนุษย์ แต่งตัวแบบนักรบไทยโบราณ สวมเสื้อแขนกระบอก กางเกงขาลีบสั้นๆ สีน้ำเงินเข้มทั้งชุด มีแขนใหญ่และลำคอใหญ่ หายไปตรงพุ่มไม้ที่ห่างจากโบสถ์ประมาณหนึ่งร้อยเมตร พระองค์เจ้าพีระได้ทรงนำเรื่องที่เห็นผีไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง และตรัสถามชาวบ้านว่าเป็นใคร ชาวบ้านก็ทูลว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และการมาปรากฏตัวให้เห็นเช่นนี้ แสดงว่าผู้ที่เห็นปู่โสมเข้าใกล้ขุมสมบัติแล้ว ซึ่งหมายความว่าพระองค์เจ้าพีระกำลังขุดเข้าใกล้ขุมสมบัติเข้าไปทุกที แม้ชาวบ้านจะบอกว่าปู่โสมเป็นวิญญาณ หรือเป็นผีที่เฝ้าขุมทรัพย์ กระนั้นพระองค์เจ้าพีระก็ทรงไม่เชื่อ พระสหายชาวต่างประเทศที่ชื่อแฮร์ริสัน ทราบรายละเอียดว่าพระองค์เจ้าพีระทรงเห็นผีหัวขาดเดินออกมาจากทางหลังโบสถ์ จึงเปิดเผยออกมาว่า เขาเองก็พบเห็นชายหัวขาดเดินออกมาจากทางหลังโบสถ์แล้วหายไปที่พุ่มไม้เช่นเดียวกัน วันต่อมาพระองค์เจ้าพีระและทีมงานได้ใช้เครื่องตรวจอุปกรณ์ลงไปตรวจที่ก้นหลุมอีกครั้ง สัญญาณดังแรงมาก ประหนึ่งว่าจวนเจียนใกล้จะได้พบแร่ทองคำจำนวนมหาศาลแล้ว เหลือไม่เพียงกี่อึดใจเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเอง ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น เมื่อคนงานระดมขุดกันอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าเต็มแรงสุดกำลังเลยทีเดียว เสียงดังคลืดคลืดมาจากใต้ดิน คล้ายมีบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้เสียงนี้ ดังอยู่ชั่วขณะแล้วเงียบหายไป คนงานที่กำลังขุดดินนั้นต่างพากันเผ่นหนีกระโจนขึ้นจากหลุมด้วยความรักตัวกลัวตาย เมื่อเหตุการณ์เป็นปกติแล้ว พระองค์เจ้าพีระและพระสหายได้ทรงนำเครื่องมืออันทันสมัยลงไปตรวจสอบที่ก้นหลุมอีกครั้ง ก็ต้องประหลาดใจเป็นหนที่สอง เพราะปรากฏว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงจากเครื่องมือ นั่นคือสัญญาณแต่เดิมที่เคยร้องดังลั่น กลับเงียบเสียงลงอย่างแผ่วเบามาก และยังชี้ทิศไปทางอื่น ยังเป็นการบ่งชัดว่าขุมทองคำมหาศาลได้เคลื่อนย้ายหนีไปตำแหน่งอื่น จึงตรัสให้คนขุดย้ายไปตำแหน่งใหม่ แต่เมื่อระดมขุดลึกลงไป ใกล้จะถึงจุดที่เครื่องบอกว่ามีขุมทรัพย์จำนวนมากฝังอยู่ ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดซ้ำอีก นั่นคือได้ยินเสียงดังคลืดคลืด แล้วเครื่องวัดสัญญาณก็เงียบหายไป จึงทำให้พระองค์เกิดความสนพระทัยในสิ่งลี้ลับ แล้วบังเอิญได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงทางด้านพุทธไสยเวท พุทธทาคม เมื่อท่านทราบ ก็รับปากว่าจะทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตให้ เพราะรู้ว่าที่แห่งนี้มีสมบัติถูกฝังไว้อย่างมากมาย แล้วยังรู้อีกด้วยว่า ผู้ที่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ได้สาปแช่งผู้ที่เข้ามาขุดหาโดยไม่ทำตามแบบแผน ให้มันทำมาค้าขายไม่ขึ้น ไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยเลย แต่สุดท้ายพิธีบวงสรวงก็ทำไม่สำเร็จ เนื่องจากเข้าฤดูฝนเสียก่อน แม้ผ่านฤดูฝนแล้ว ก็ยังไม่ได้ดำเนินการต่อ เนื่องจากไม่แน่ใจว่าวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์จะอนุญาตหรือไม่ แล้วเชื่อหรือไม่ หลังจากนั้น พระสหายชาวต่างประเทศที่ร่วมขุดสมบัติได้เสียชีวิตกระทันหัน ส่วนพระสหายอีกคนก็หายสาบสูญโดยไม่ทราบชะตากรรม ส่วนพระองค์เจ้าพีระ ภายหลังได้หันมาดำเนินธุรกิจหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การดำเนินงานขุดหาสมบัติจึงเท่ากับเลิกล้มไปโดยปริยาย จึงเป็นเหตุให้พระองค์หันมาศึกษาพุทธศาสตร์อย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นด้านจิตศาสตร์เป็นสำคัญ เพื่อหวังว่าในสักวันหนึ่ง พระองค์จะทรงติดต่อกับวิญญาณผีปู่โสมด้วยพระองค์เอง ถ้ายังติดต่อไม่ได้ก็จะไม่ล่วงละเมิดอีกต่อไป เรื่องราวการขุดค้นสมบัติบริเวณวัดกุฎีดาวจึงต้องล้มเลิกและจวบจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปขุดหาสมบัติที่วัดนี้อีก เพราะเกรงว่าวิญญาณจะยังคงวนเวียนเฝ้าสมบัติและตามหลอกหลอนสาปแช่งใครที่แวะมาต้องลองมาชมโบราณสถานที่ยังหลงเหลืออยู่แบบเกือบสมบูรณ์ที่วัดแห่งนี้ รับรองว่าแค่ก้าวเข้ามาก็รู้สึกว่าวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆ
ผมไม่รู้อ่ะรู้แต่ ว่ามันแรง คนเขาไม่กล้าเขากลัวกันชาวบ้าน
อ๋อไม่กล้า
ที่ตรงนั้น ตรงร้านค้าเนี่ยตายเยอะนะครับเนี่ยตรงเนี่ยแต่ก่อนน่ะ เนาะ
ทำไมถึงตายเพราะอะไรคะ
เกี่ยวก็ขุดเนี่ยนี่นี่นี่ก็ตายก็เกี่ยวก็ขุดสมบัตินี่แหละ
เกี่ยวกับอะไรนะคะ ขุดสมบัติเขาไปไปขโมยของเขาอ๋อ
อ่าไปขโมยขุดเกี่ยวอย่างเงี้ย
มันมีเหตุไง
แต่ก่อนมัน
อืม
อืม
จะมีอันนี้เยอะไงครับมีสมบัติอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวบ้านก็เสียชีวิตเยอะ
อืม ปู่โสมตอนตายอายุเท่าไหร่คะท่านตาย
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นตำนานยาวมากเลยอ่ะ
อืม อืม ต้องไปหาอ่าน
สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ให้ช่างปฏิสังขรณ์วัดกุฎีดาวอันใหญ่ในปีเถาะตรีศกเสด็จไปทอดพระเนตรการที่วัดนั้นเดือนหนึ่งบ้างเดือนสองบ้างเหมือนเป็นพระเชษฐาธิราชสามปีเศษวัดนั้นจึงสำเร็จแล้วบริบูรณ์
ค่ะ ตอนนี้เราก็ เข้าไปด้านในวัดกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คลิปนี้เราอาจจะต้องขอปิดกันที่วัดกุฎีดาวทางด้านนอกกันนะคะว่า เอ่อ ตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงห้าสิบห้านาทีแล้ว
ค่ะก็ได้เวลาอันสมควรละเนาะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่กันที่วัดต่อไปหรือว่า หรือว่าอาจจะเป็นที่อื่นก็ได้เดี๋ยวลองติดตามดูนะคะเดี๋ยวก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ปิดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ชัดมากเลย เมื่อกี้ตกใจมากเลยอ่ะ
อะไร
ไม่รู้ตัวอะไร ได้ยินเสียงอุ้ยใช่ไหม
อืมอืมได้ยิน
ตกใจเลย สาธุค่ะ ถ้าถูกหวยหนูจะพาพี่น้ำพุมา ถูกเยอะๆนะคะ สวยสวย